อืม กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป
กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป
ขอสวัสดีสามเณร
ขอสวัสดีสามเณร
แล้วก็
แล้วก็
เจริญพรอาจารย์โยมทุกท่าน
เจริญพรอาจารย์โยมทุกท่าน
วันนี้กับผม
วันนี้กับผม
สามเณรวชิรวิทย์วงศ์ทองดี
สามเณรวชิรวิทย์วงศ์ทองดี
วันนี้จะมาเป็นอ่านประวัติวันภาษาไทยแห่งชาติ
วันนี้จะมาเป็นอ่านประวัติวันภาษาไทยแห่งชาติ
นะครับ
นะครับ
ที่จะถึงวันที่ยี่สิบเก้านี้
ที่จะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นี้
วันภาษาไทยแห่งชาติ
วันภาษาไทยแห่งชาติ
วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมของทุกปี
วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมของทุกปี
คือวันที่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
คือวันที่รำลึกถึงพระมหากรุณา
ของพระบาทสมเด็จ
ของพระบาทสมเด็จ
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ในด้านภาษาไทย
ในด้านภาษาไทย
และเพื่อกระตุ้นให้ชาวไทยทั้งชาติ
และเพื่อกระตุ้นให้ชาวไทยทั้งชาติ
ได้ตระหนักถึงความสำคัญของคุณค่าภาษาไทย
ได้ตระหนักถึงความสำคัญของคุณค่าภาษาไทย
และ
และ
รวมใจกันใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
รวมใจกันใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
เพื่ออนุรักษ์ภาษาไทยให้เป็น
เพื่ออนุรักษ์ภาษาไทยให้เป็น
เอกลักษณ์อยู่คู่ชาติไทยต่อไป
เอกลักษณ์ อยู่คู่ชาติไทยต่อไป
ต่อมานะครับ
ต่อมานะครับ
ความเป็นมาวันภาษาไทยแห่งชาติ
ความเป็นมาวันภาษาไทยแห่งชาติ
สืบเนื่องจาก
สืบเนื่องจาก
เมื่อ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
เมื่อ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
ศักราชสองพันห้าร้อยห้า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน
และทรงอภิปรายเรื่อง
และทรงอภิปรายเรื่อง
ปัญหาการใช้ภาษาไทย
ปัญหาการใช้ภาษาไทย
ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย
ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิในการประชุมทางวิชาการของ ภาษาไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงมีพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า อักษ อะไร หนึ่ง อักษรศาสตร์
อักษรศาสตร์อักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์
คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งทรงแสดงความ ซึ่งทรงแสดงพระปรีชาสามารถและความทรงพระราชหฤทัย ห่วงใยในภาษาไทยจนเป็นที่ประทับใจผู้ร่วมประชุมครั้งนั้นเป็นอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสตอนหนึ่งความว่า ของรัชกาลที่เก้านะไม่ใช่องค์ปัจจุบันนะ เรามีความโชคดีที่มีภาษาเป็นของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ ควรจะใช้คำเก่าๆที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ควรจะมาตั้งศัพท์ใหม่ให้ยุ่งยาก ปัญหาเฉพาะในด้านรักษาภาษาก็มีหลายประการ อย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในทางออกเสียง คือออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน อีกอย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในวิธีใช้ หมายความว่าวิธีใช้คำมาประกอบประโยค นับเป็นปัญหาที่สำคัญ ปัญหาที่สามคือความร่ำรวยในคำของภาษาไทย ซึ่งพวกเรานึกว่าไม่ร่ำรวยพอ จึงต้องบัญญัติศัพท์ใหม่มาใช้ สำหรับคำใหม่ที่ตั้งขึ้น มีความจำเป็นในทางวิชาการไม่น้อย แต่บางคำที่ง่ายๆ ก็ควรจะมี รัฐบาลจึงได้ประกาศให้วันดังกล่าวเป็นวันสำคัญ ตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา ภาษาไทยเป็นภาษาที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีรากฐานมาจากออสโตรไทย ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับภาษาจีน มีหลายคำที่ขอยืมมาจากภาษาจีน พ่อขุนรามคำแหง
พ่อขุนรามคำแหงได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาเมื่อปี พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก มีพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัว ยี่สิบเอ็ด เสียง สระ ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง วรรณยุกต์ ห้า เสียง คือเสียงสามัญ เอก โท ตรี จัตวา ภาษาไทยดัดแปลงมาจากบาลีและสันสกฤต คนไทยเป็นผู้ที่โชคดีที่มีภาษาของตนเอง และมีอักษรไทยเป็นตัวอักษรประจำชาติ อันเป็นมรดกล้ำค่าที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ ซึ่งเป็นเครื่องแสดงว่าไทยเราเป็นชาติที่มีวัฒนธรรมสูงส่งมามาแต่โบราณกาล และยั่งยืนมาจนปัจจุบัน คนไทยผู้เป็นเจ้าของภาษาควรมีความภาคภูมิใจที่ชาติไทยใช้ภาษาไทย เป็นภาษาประจำชาติมากกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้ว และจะยั่งยืนตลอดไป ถ้าทุกคนตระหนักในความสำคัญของภาษาไทย ความสำคัญของภาษาไทย ภาษาไทยเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ ภาษาเป็นสื่อใช้ติดต่อกันและทำให้วัฒนธรรมอื่นเจริญขึ้น แต่ละภาษามีระเบียบของตน และแต่แล้วแต่จะตกลงกันในหมู่ชนชาตินั้น ภาษาเป็นศูนย์กลางยึดคนทั้งชาติ ดังข้อความตอนหนึ่งในพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่อง ความเป็นชาติโดยแท้จริง ว่าภาษาเป็นเครื่องผูกพันมนุษย์ต่อมนุษย์แน่นแฟ้นกว่าสิ่งอื่น และไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้คนรู้สึกเป็นพวกเดียวกันหรือแน่นอนยิ่งไปกว่าภาษาเดียวกัน รัฐบาลทั้งปวงย่อมรู้สึกในข้อนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นรัฐบาลใดที่ต้องปกครองคนต่างชาติต่างภาษา จึงต้องพยายามตั้งโรงเรียนและออกบัญญัติบังคับให้ชนต่างภาษาเรียนภาษาของผู้ปกครอง แต่ความคิดเห็นเช่นนี้จะสำเร็จตามปรารถนาของรัฐบาลเสมอก็หามิได้ แต่ถ้ายังจัดการแปลงภาษาไม่สำเร็จอยู่ตราบใด ก็แปลว่าผู้ผู้พูดภาษากับผู้ปกครองนั้นยังไม่เชื่ออยู่ตราบตราบนั้น และยังจะเรียกว่าเป็นชาติเดียวกันหรือมหาชนพื้นเมืองไม่ได้อยู่ตราบนั้น ภาษาเป็นสิ่งที่ซึ่งฝังอยู่ในจิตใจมนุษย์แน่นแฟ้นยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ดังนั้นภาษาก็เปรียบได้กับรั้วของชาติ ถ้าชนชาติใดรักษาภาษาของตนไว้ดีให้บริสุทธิ์ ก็จะได้ชื่อว่ารักษาความเป็นชาติ คนไทยทุกคนใช้ภาษาไทยเป็นสื่อความรู้สึกนึกคิด เท่านั้นยังไม่พอ ควรรักษาระเบียบความงดงามของภาษา ซึ่งแสดงวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ประจำชาติไว้อีกด้วย ดังพระราชดำรัสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตอนหนึ่งว่า ภาษานอกจากจะเป็นเครื่องสื่อสารแทนความรู้สึกของคนทั่วโลกแล้วยังเป็นเครื่องแสดงให้เห็นวัฒนธรรม อารยธรรม และเอกลักษณ์ประจำชาติอีกด้วย ไทยเป็นประเทศซึ่งมีขนบประเพณี ศิลปกรรม และภาษา ซึ่งเจริญรุ่งเรืองมาแต่อดีตกาล เราเป็นผู้อนุชนจึงควรภูมิใจช่วยกันผดุงรักษามรดกทางวัฒนธรรม อันเป็นทรัพย์สินของทรัพย์สินทางปัญญาที่บรรพบุรุษได้อุตส่าห์สร้างสรรค์ขึ้นไว้ให้เจริญสืบไป
อืม ต่อไปนะครับ วัตถุประสงค์ของวันภาษาไทยแห่งชาติมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์และนักภาษาไทย รวมทั้งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ได้ทรงแสดงความห่วงใยและพระราชทานแนวคิดต่างๆเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย สอง เพื่อร่วมเฉลิมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่เก้า เนื่องในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบส อง สาม เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของคนไทยทั้งชาติให้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทย ตลอดจนร่วมมือร่วมใจกันทำนุบำรุงส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาไทย
ส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาไทย
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และ
สมบัติ
สมบัติ
วัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติ
วัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติ
ให้อยู่คงคู่ชาติไทยตลอดไป
ให้อยู่คงคู่ชาติ
สี่ เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาไทย ทั้งในวงวิชาการและวิชาชีพ รวมทั้งเพื่อยกมาตรฐานการ
อ๋อ สุดเลย
เรียนการสอนภาษาไทยในสถานศึกษาทุกระดับให้สัมฤทธิ์ผลยิ่งขึ้น
อ๋อ
ห้า เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐบาลและเอกชนทั่วประเทศ
แล้วที่ไหนว่าไหน ไม่เห็นด้วย
มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย
ร่วมในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย
เพื่อเผยแพร่ความรู้ภาษาไทย
เพื่อเผยแพร่ความรู้ภาษาไทย
ในรูปแบบต่างๆ
ในรูปแบบต่าง
ไปสู่สาธารณชนทั้งในฐานะที่เป็นภาษาประจำชาติ และในฐานะที่เป็นภาษาเพื่อการสื่อสารของทุกคนในชาติ
เจ้าเจ้า
ซึ่งพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในครั้งนั้น
เยี่ยม
ครั้งนั้น
ทรงมีใจความว่า
ทรงมีใจความว่า
ในปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
ได้มีการใช้คำที่ออกจะฟุ่มเฟือยและไม่ตรงกับความหมายอันแท้จริงอยู่เนืองๆ
อ๋ออ๋อ
สุดเลยเนี่ย
พี่หลอกพี่หลอก
ทั้งออกเสียงก็ไม่ถูกต้องตามอักขระวิธี
อ๋อ
ถ้าปล่อยให้เป็นไปดังนี้ ภาษาของเราก็มีแต่จะทรุดโทรม ชาติไทยเรา มีภาษาของเราใช้เองเป็นสิ่งอันประเสริฐอยู่แล้ว เป็นมรดกอันมีค่าตกทอดมาถึงเราทุกคน จึงมีหน้าที่จะต้องรักษาไว้
เป็นยังวะ
เออสุดเลยเนี่ย
ฉะนั้น จึงขอให้บรรดานิสิตและบัณฑิต
เดี๋ยวนะ
ตลอดจนครูบาอาจารย์
เออ เป็นอย่างวะ
ได้ช่วยกันรักษาและส่งเสริมภาษาไทย ซึ่งเป็นอุปกรณ์และหลักประกันเพื่อความเจริญวัฒนาของประเทศชาติ นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ยังมีพระปรีชาญาณและพระอัจฉริยภาพในการใช้ภาษาไทย ทรงรอบรู้ปราดเปรื่องถึงรากศัพท์ของคำไทย
อย่าเพิ่งนะ มันกดเอง
คือภาษาบาลีและสันสกฤต ทรงพระอุตสาหะวิริยะแปล
ยังครับ
และเรียบเรียงวรรณกรรมภาษาต่างประเทศ
อาจารย์ อาจารย์
เป็นภาษาไทยที่สมบูรณ์ด้วยลักษณะวรรณศิลป์
อาจารย์
มีเนื้อหาสาระที่มีคุณค่า เป็นคติในการ
เลื่อนเองอ่ะ
เสียสละเพื่อส่วนรวม
เพื่อส่วนรวม
และเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนใน
และเป็นแบบ
เลื่อนเองอ่ะ
การใช้ภาษาไทย
นะครับ
ดังจะเห็นได้จากพระราชนิพนธ์
ไม่ได้กดอ่ะเลื่อนเอง กดกดไปโทษที ไม่เป็นไร
แปล เรื่องนายอินผู้ปิดทองหลังพระติโตพระราชนิพนธ์แปล
อ๋อ คืออะไรล่ะ เลื่อนนอก
บทความเรื่องสั้นๆหลายบท และพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกเป็นต้น
เมื่อกี้มันกดปุ๊บ
นะครับก็ จบแล้วสำหรับการอ่านประวัติและก็ ความเป็นมาความสำคัญของวันภาษาไทย
ปิดด้วยเหรอ
ซึ่งเอ่อเรื่องที่ พระพุทธเจ้าหลวงพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่เก้าทรงนิพนธ์นี่ก็ พระมหาชนกนี่พวกเราก็จะคุ้นกันเป็นอย่างดีมากที่สุดนะเคยมีเป็นภาพยนตร์การ์ตูนให้ดูด้วยรู้สึกจะช่วงปีห้าแปดห้าเก้าตอนนั้นก็เคยดูอยู่นะ เป็นสามมิติภาพสวยมาก แล้วสคสปีสองห้าห้าเก้าของพระองค์ท่านก็
มันกดเอง อุตส่าห์ยกออกของนอก มันกดเลื่อนไปเอง
เอาภาพนี่แหละไอ้การ์ตูนพระมหาชนกนะที่เป็นสามมิติเอามาใส่ใน
ร้อนแล้ว
สคใบสคสของพระองค์ท่านด้วย ซึ่งปกติท่านจะชอบใส่เป็นคุณทองแดงนะตั้งแต่ปีห้าศูนย์มาสี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์มาจะเป็นทองแดงแต่ปีเอ้ยไม่ใช่ปีห้าเก้าปีห้าแปดนะเป็นมหาชนก
ร้านไป
ปีห้าเก้านี่รอเก้าท่าน ใส่เสื้อเป็น อะไรนะปักคุณทองแดงเอาไว้ ตอนนั้นคุณทองแดงตายไปแล้วนะปีห้าแปด
อืม
ก็แค่นี้ละครับก็ลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับ